สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครับเดินทางมาที่บริษัท YSS ประเทศไทยนะครับที่บางโฉลงนะครับเพื่อที่จะเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโช้คอัพมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันโดยเฉพาะวันนี้ครับผมพาเอารถของทีมงานผมก็คือรถของตากล้องนะครับน้องเจมส์นะครับเอามาทำการเปลี่ยนโช้คทั้งในเรื่องของตัวโช้คหน้าแล้วก็ตัวโช้คหลังซึ่งหลายๆคนถามมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของโช้คอัพ YSS ว่าเอ้ย FORZA 350 นี่มันมีตัวไหนกันแน่ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการอัปเกรดอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวโช้คอัพ แต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะให้น้องแบงค์นะครับ เรียกว่าเป็น YSS Man ก็ว่าได้ เพราะว่าจะเห็นหน้าเขาบ่อยมากๆนะครับ เขาจะมาเป็นคนอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้จักว่า FORZA 350 ในขณะนี้เนี่ยมันมีโช้คกี่ประเภทกันแน่นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญน้องแบงค์มาเลยดีกว่า แบงค์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาแบบว่าเจงยงเงงกงกงเกงกงกงกยเดี๋ยวผิดไมค์ผิดอัน เดี๋ยวไม่มีเสียงไมค์แล้วเดี๋ยวแบงค์จะไม่หล่อขออนุญาตนะครับโอ้โหเหงื่อนี่ไปอาบน้ำมาแล้วครับ
ครับผม ครับ พอดีอยู่ใกล้คนฮอตครับมันก็เลยร้อนนิดนึงนะฮะ
<laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะซึ่งเราบอกว่าที่นี่ก็คือที่ที่พวกเราเนี่ยทำโช้คมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
โอเคฮะ
พูดง่ายๆคือพี่ทำมาเนี่ยตั้งแต่สมัยแบบยังไม่มีรถยนต์เลย
ครับ
ก็เลยมีความมั่นใจว่าเฮ้ยมาที่เนี่ยจบแน่นอน
ครับ
แล้วก็คันนี้ก็คือคันที่บอกว่าเป็นของตากล้องเขา
เขาเรียกว่าเป็นทายาทอสูร
ถูกเราก็ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับวางยาป้ายยามาแล้วจนกระทั่งวันนี้เราทำการเปลี่ยนทั้งหน้าและก็หลังเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่หลายๆคนสงสัยมากเลยแบงค์จริงๆตอนนี้ Forza 350 เนี่ยเราเห็นว่า YSS เนี่ยมีขายเยอะมากหลายรุ่นมากเลย
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงครับ อย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยตัวนี้คือซีรีส์ทั้งหมดครับผมที่มีอยู่ใน Forza 300 นะครับ Forza 350 ตรงนี้ครับผมที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ
ทั้งหมดเลย
เรา เรียกว่าครั้งนี้เราน่าจะรวบรวมมาครบที่สุดนะครับพี่จอน
ใช่ใช่
ตั้งที่เราเคยไลฟ์มาครั้งนี้ครบมากนะฮะส่วนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเริ่มเลยนะพี่หรือไง
ใช่ ได้เลยครับ เริ่มต้นก่อน
ครับ
เราพูดถึงความสวยความงามก่อนก็คือโช้คหลังเพราะหลายๆคนบอกว่าเปลี่ยนโช้คหลังปั๊บดูดี ราคาเริ่มต้นก็มีให้เห็นนะ
ใช่ครับ
มันคือตัวไหนครับแบงค์ครับ
มันคือตัวนี้นี่ครับ
ตัวนี้เลยขออนุญาตหยิบมาเดี๋ยวให้กล้องส่องนี่
ตัวนี้นะครับผมตัวนี้คือรุ่นG Series นะครับ
G Series
มันเป็นรุ่นเริ่มต้นครับพี่จอนตัวนี้คือ ผมเนี่ยเอารุ่นที่เป็นสีทองมาให้ดูนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะมีหลายสีนะมันจะเป็นสี HT สีเงินนะครับผมที่เป็น signature ของ YSS นะครับผมตัวนี้ถามว่ามันดียังไงนะครับตัวนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยซื้อไปแล้วไม่ต้องปรับอะไรเยอะแยะครับปรับแค่ตัว preload ตัวนี้พี่
ปรับในเรื่องของค่าความแข็งสปริงตัวหนักก็ปรับ
แค่ตัวนี้พอ เรื่องน้ำหนัก ใช่ครับ
preload ให้มันสปริงแข็ง
ใช่ครับ
ตัวเบาก็คลายมันออกไป
ใช่ครับ
ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ
ราคาแพงไหม
ตัวนี้ราคามัน 5,300 ครับผม
5,300 อันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาของทางโรงงานนะ
ครับ ใช่ครับ
ไปซื้อในที่เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปอาจจะถูกกว่านี้ได้
ใช่ครับผม
แต่ว่าก็ไม่เกิน 10% หรอกเพราะว่าเขากำหนดเอาไว้
ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จก็คือตอนนี้หน้าโรงงานขายอยู่ 5,300
ใช่ครับ
ไปซื้อจริงอาจจะประมาณสัก 4,700 4,800
ก็แล้วแต่ dealer ว่าจะทำโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง
โอเคนี่คือตัวเริ่มต้น
นะครับ เริ่มต้นครับพี่
ตีเป็นว่าประมาณ 4,000 ปลายแล้วกันตัวต่อไปต้องบอกว่าผมเองไม่เคยเห็นเลยเพราะเพิ่งจะมาไม่นานหรือเปล่าไม่รู้ตัวนี้เลย
ครับ ตัวนี้เนี่ยคือ Z Sport ครับผม
Z Sport
ตัวครับจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยตัวนี้มันต่างตัวนี้มากไหมเพราะตัวนี้มันไม่มี sub tank ใช่ไหมไม่มี reservoir แต่จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติครับผมแล้วก็
ใช่
feeling การขับขี่เนี่ยน้องๆ G Sport เลยครับพี่
เหรอ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถึงมันไม่มี reservoir นะครับแต่ว่ามันสามารถปรับตัว
ครับผม
rebound ได้ครับ
อ่า
rebound 30 ระดับครับแล้วก็สิ่งที่ดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือมันใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อยนะฮะ
อืม
การเขาเรียกว่าการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายนะครับการดูแลก็ง่ายด้วยนะฮะแล้วก็บางคนสงสัยเอ๊ะมันไม่มี
ครับผม
reservoir มาเนี่ยมันจะมีผลกับการใช้งานหรือเปล่าตรงนี้
Reservoir นี่ก็คือตัวของ กระบอกแท้ง
sub tank
sub tank อะแหละ
ใช่ครับ นะฮะมันไม่มีผลกับการใช้งานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากได้ความสวยงามเราติด reservoir ไปด้วย
อ่า
เลือกตัวที่มี sub tank แยกตัวนี้ก็จะดีขึ้นในการเดินทางระยะไกล
อ่า
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบกันจริงๆเนี่ยผมว่า feeling เนี่ยใกล้เคียงกันครับผมอยู่ที่ความชอบแต่ที่แน่คือราคามันต่างกันเยอะครับพี่จอน
ตัวเมื่อกี้นี้ราคาของ Z Sport อยู่เท่าไหร่
ครับตัวนี้มัน 6,900 ครับ
Z Sport ราคาหน้าโรงงานคือ 6,900 ราคาจริงก็ไปสืบเอาเองแล้วกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าที่เมื่อกี้นี้แบงค์บอกว่าถ้าอยากจะสวยงามขึ้นมาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ละ
ครับผม ใช่ครับเป็นตัว G Sport ครับผม
ตัว G Sport ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดหรือยัง
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับผมเป็นรุ่น Smooth นะเป็นรุ่น Smooth เทียบราคาก่อนเมื่อกี้พูดราคาไว้ตัวนี้
เป็นรุ่น smooth
6,900 นะครับตัว Z Sport 6,900 ตัวนี้
ครับผม
G Sport ขยับขึ้นมาผมกลายเป็น 9,200 บาท
9,200 บาทก็คือมีค่า
ใช่ครับ
sub tank ตัวนี้นั่นแหละ
มี sub tank ขึ้นมารับประกันเท่ากันนะครับผมรับประกัน1ปีเท่ากันนะครับ
1 ปี
ทั้ง Z Sport และก็ตัว G Sport
โอเค ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวที่เรียกว่าตัวฮิตอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับก็ขยับขึ้นมา
เพราะราคามันไม่เรียกว่าไม่ถูกไม่แพง
ครับ
ราคาปานกลาง
ใช่ครับ
แต่พอเราพูดถึงตัวที่มันเริ่มแพงขึ้นมา มันจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมจาก
ครับ
นักขับขี่หลายๆท่านซึ่งคันข้างหลังเราตัวนี้ก็เป็นรุ่นนี้เช่นเดียวกันครับนั่นคือYSS G Top นะครับ
YSS G Top Smooth
ใช่ครับ smooth ด้วยฮะ ก็ตัวนี้ก็ผมสามารถปรับนะครับเรื่องของ rebound นะครับ rebound 30 ระดับได้ครับ
Rebound ปึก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 ได้
แล้วก็ compression อยู่ตรงนี้ครับพี่นี่
Compression ตรงนี้ก็คือปรับใช้ไขควงปรับแบนปรับได้ยังไม่หมด
ใช่ครับ 30 ระดับเช่นเดียวกันแล้วก็มีครับมีปรับความยาวนะครับ
ความยาวได้กี่เซนกี่มิล
ปรับได้อีก10มิลหรือ1เซนหรือมีความ
1 เซน
ครับมีผลกับความสูงประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับของตัวรถนะฮะซึ่งเยอะมากนะครับ
โอ้ ก็คือปรับให้สูงได้
ใช่ครับ
ยังไม่หมดยังมี preload อีก
ใช่ครับผมมี preload ด้วย
preload ก็คือปรับค่าความแข็งของสปริงความนิ่มความอ่อนได้
ใช่ครับ ใช
ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ฮิตกันมากในหมู่ของ
่
Forza 350
ครับ ตัวนี้รับประกันอยู่ 2 ปีนะครับ G-Top รับประกัน 2 ปีกับการปรับเนี่ย3 option กว้างๆนะฮะรับประกัน
ครับผม
2 ปีครับ มีปัญหาก็สามารถติดต่อเข้ามารับบริการที่บริษัทได้ครับ ตลอดเวลาครับผมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ครับผมราคา
ตัวนี้ราคาอยู่ 15,900 บาทครับ
15900 แต่ว่าเวลาไปซื้อจริงๆตามร้านก็จะถูกกว่านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ราคาจะประหยัดกว่านี้อีก
ครับที่ร้านผมมีหมดนะครับที่พูดทั้งหมดเนี่ยร้านผมขายนะครับจอห์นไรเดอร์ช็อปอันนี้เขาเรียกว่าโฆษณาแฝงนะฮะราคา
นะฮะ ครับมีหมดนั่นคือแบบว่ามีแต่หมดไปแล้ว
มี ไม่ใช่ยังมีอยู่ยังมีขายอยู่สำหรับ Forza นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้นี่มีเพื่อนๆถามว่าตัวจริงมีให้เห็นไหม
อ๋อ ยังมีอยู่นะฮะ โอเคครับ ครับ
ที่ร้านผมก็มีขายนะครับแต่ว่าวันนี้จะเอามาให้เพื่อนๆดูก่อนที่นี่นี่คือตัวที่เรียกว่าท็อปสุดแล้ว
ท็อปสุดในรุ่นของ Forza X Max นะฮะ ตัวนี้
มันชื่อรุ่นว่า
YSS G Racing นะครับ โอ้โห ตัวนี้นำเสนอมาก จริง ๆ มี 2 สีนะครับ จะมีสีเงินด้วยที่เป็นสี SC ของ YSS นะครับราคาอยู่ที่
ครับ
22,400 บาทนะครับ ตัวนี้แน่นอนว่าราคามัน up ขึ้นมาขนาดนี้มันต้องมีความพิเศษแน่ๆนะครับ
ครับ อ่าฮะ
นอกจาก rebound 30 ระดับความยาวปรับได้ 10 มิลนะครับ compression ครับผมด้านบนเนี่ยเราปรับได้ทั้ง high และ low นะครับ นั่น คือ
High Low Speed
ครับจังหวะการกระแทกนะครับในลูกในถนนขรุขระทั่วๆไปเนี่ยเราปรับแค่ตัวนี้ครับตัว low ตัวนี้นะฮะ
อ่า
มันก็สามารถเกลี่ยให้นุ่มได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งพี่จอนเกิดอยากจะขี่ให้มันเร็วอีกนะครับขี่ลูดแบบโหเจอทางขรุขระไม่อยากยกคันเร่ง
อ่า อ่า
เปิดไปเลยครับผม เรามีตัว High Compression นะครับ High Compression ตัวนี้สามารถทำให้พี่เนี่ย
อ่า
มันเกลี่ยรถให้มันนุ่มกว่านั้นอีกนะฮะถ้าเกิดตัว
อืม
Low Compression ปรับแล้วเอาไม่อยู่ครับ ตัว High Compression จะทำให้ขับได้นุ่มกว่า
อืม
นิ่งกว่าเข้าโค้งได้มั่นใจกว่าครับผมในส่วนของ G Racing ครับ
ครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ามีลูกเล่นอีกนิดนึงก็คือที่บริเวณของด้านบนนะครับสามารถที่จะปรับในเรื่องของตัวกระบอกโช้คเนี่ยให้ชิดได้ซ้ายออกขวาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเอาไปแอบที่ไหนก็ได้เพราะว่ามันจะมีลักษณะของหัวปรับตรงนี้ได้นะครับซึ่งรุ่นธรรมดาไม่มี
องศา ครับ ใช่ครับ ตรงนี้เรียกว่า angle adjustable นะครับผม
angle adjustable นะครับ
ใช่ครับปรับได้ครับ
22,400 บาทนะฮะเมื่อกี้มีเพื่อนๆถามมาว่าถ้าแบบไม่อยากจะยุ่งยากเลยในการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย
ถูกต้องครับ ครับ
ตัวไหนที่ work ผมแนะนำเลยนะครับผมว่าตัวเนี้ย พ่อครัวแม่ครัวใช้งานได้เพราะเนื่องจากว่าไม่ต้องปรับอะไรเลยขอให้อย่างเดียวก็คือขี่โดยที่มีคนซ้อนแล้วก็มีตัวขี่เนี่ยน้ำหนักไม่เยอะเกินไป
อ่า
คือไม่เกิน150โล
อ่าครับผม
ไอเนี่ยเอาอยู่
ปรับ preload ช่วยได้ชดเชยได้
ถูกต้องไอเนี่ยเอาอยู่ประมาณไม่เกิน150โลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการบรรทุกเช่นมี
ครับ อืม
rack หลังมีกระเป๋ามีแฟนตัวใหญ่
อืม
อันเนี้ยอาจจะเหนื่อยหน่อยก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนไม่ทราบ
ครับ
มันเปลี่ยนสปริงได้
ใช่ครับผม
ก็คือคุณสามารถที่จะเปลี่ยนตัวสปริงเนี่ยเป็นสปริง
อืม
heavy duty หรือว่าสปริงที่มีการรับน้ำหนักเยอะๆได้เลย
ครับซึ่งตรงนี้ครับมันจะพิเศษมากถ้าเกิดคุณซื้อในรุ่นของ Smooth รุ่นที่พี่จอนถือนะครับผม ทุกรุ่น Smooth นะผมทุกรุ่นนะครับจะแถมสปริง heavy ไปด้วยนะครับโดยเฉพาะG
อ่า
Top G Sport นะครับแล้วก็ G Racing ขึ้นไปนะครับ
อ่า ถูกต้อง
จะแถมสปริงที่เป็น heavy ไปให้ด้วยในกล่องนะครับน่าว่าคุณซื้อไปเนี่ยจะมีสปริงให้หมด 2 ชุดด้วยกันนะฮะก็
ครับผม
เปลี่ยนให้ตามน้ำหนักที่เราใช้นะครับหนักมากบรรทุกหนักมากเนี่ยก็เปลี่ยนสปริงดีกว่านะครับจะทำให้โช้คเนี่ยมันทำงานได้สมบูรณ์แบบแล้วก็เต็ม 100% มากที่สุดนะครับผม
ครับผมซึ่งณวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางรถของตากล้องผมเนี่ยเขาจะใส่ตัว
ครับ
G-Top ตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ทางด้านหลังเขาเป็นคนใส่ให้เลยแล้วกันนะฝากหน่อยเด็กๆเด็กๆข้างหลังนี่มีภูมิประวัตินะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเขาคือใคร
ครับ
อ่ะยังไม่จบ
ครับผม
นี่คือเขาเรียกว่าเป็นเจนของโช้คหลัง
ใช่ครับ
แต่ครับมันยังมีในเรื่องของโช้คหน้าอยู่ ใครจะไปเชื่อว่าโช้คอัพหน้าเนี่ยก็มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชุดทำเพิ่ม performance
ครับ
ภาษาปากีส YSS ขายชุดนี้ว่าอะไร
YSS Fork Upgrade Kit ครับผม
YSS Fork ที่แปลว่าตัวของช็อคอัพนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อัปเกรด
ใช่ครับ
คิด
คิดถึงอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ KIT นะครับผม
ไม่ใช่ฮะ
kit set อะไรพวกนี้นะฮะ
มันมีอะไรบ้างครับแบงค์ครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัว Fork Upgrade Kit นะครับผมจะประกอบไปด้วยนี่ฮะ ตัวนี้เขาเรียกเป็นตัว Fork Adjust ครับผมหรือเป็นตัวปรับ preload แข็งอ่อนนะครับ
เอาง่ายๆเนี่ยที่แบงค์ชี้มาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้ดูอยู่ข้างๆกันเลยตัวนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับมันคือตัวนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็ถัดมาเขาจะเป็นตัวนี้นี่หัวใจเลยพี่หัวใจตรงนี้กันหน่อยชี้นี้ก่อนนะ
อ่า อ่า
PD valve ครับตัวนี้นะครับหรือตัวนี้นะฮะมันคือตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ
PD valve
ขับรถนะครับข้างหน้าเนี่ยโช้คด้านหน้าเนี่ยจะนุ่มขึ้นเห็นได้ชัดว่าจังหวะการกระแทกนะครับแตกต่างจากของเดิมอย่างมากนะครับตัวนี้
โอเค
หัวใจหลักเลยนะฮะแล้วก็จะมีน้ำมันนะครับผมในเซ็ตเนี่ยจะมีน้ำมันตัวนี้ด้วยนะฮะ
ก็คือมีแถมน้ำมันให้
ใช่ครับก็เบอร์น้ำมันเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นนะครับ
ตัวนี้ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวนี้ครับพี่ Fork Spring ฮะ
สปริง
ใช่ครับ Fork Spring นะฮะเป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับรถแต่ละรุ่นเนี่ยได้อย่างลงตัวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่า
ครับผม
K Spring นะครับแล้วก็เรื่องของความแข็งต่างๆเนี่ยออกแบบมาเนี่ยเรียกว่า match นะครับใช้งานได้อย่างดี
ถูกต้อง ถูกต้องซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการเพิ่ม performance ตัวโช้คอัพหน้าให้แบบว่าเจ๋งๆในสไตล์ของ
ครับ ใช่ครับ
YSS
ถูกต้องครับพี่
แต่ครับล่าสุดผมเพิ่งจะเห็นว่าเขามีของเล่นมาใหม่สำหรับสายที่ต้องการจะโหลดรถให้สวยๆงามๆ
อ่า ครับ
ซึ่งมันมีขายแล้วด้วย
ถูกต้องครับ
มันคืออะไรครับแบงค์ครับ
เราบอกราคาไม่เลยเราวกมา
ราคาอยู่ที่ 4,000 เท่าไหร่
4,900 บาท
4,900 บาท
4,900บาท
ชุดนี้ 4,900 โอเค
ครับ แล้วก็กลับมาตัวเมื่อกี้พี่จอน
ตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือตัวโหลดชุดโหลดหน้า
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆไว้แทบจะไม่เคยทำเลย ถูกไหม
อืมใช่ครับ
แต่ตอนนี้ทำแล้วและลองแล้วดีมาก
ตอนนี้ทำแล้ว พี่จอนเคยลองแล้ว
ลองแล้วเป็นชุดโหลดหน้า
ครับผม ใช่ครับเป็นครับ
มั นต้องบอกว่ามันราคาถูกมากนะ
ราคาถูกมากๆจริงๆครับก็จริงๆเนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่า
อ่า
Fork Sport Kit นะครับผม Fork Sport Kit หรือว่าเป็นตัวจัดทรงรถนะผมด้านหน้านะครับ
ฮะ ครับผม
จริงๆมันสามารถจับคู่กับโช้คหลังที่มันโหลดได้ด้วยนะแต่วันนี้เดี๋ยวเราพูดก่อนว่า
อ่า
ด้านหน้าเนี่ย Fox Sport Kit เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
ก็จริงๆตัวนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพี่จอนช่วยถือตัวนี้อีกทีครับผม
ได้เลยครับได้ครับ
โอเคครับ Fox Sport Kit นะครับผมจะเป็นตัวอัปเกรดด้านหน้าราคาประหยัดที่มีการออกแบบทุกอย่างมาได้อย่างลงตัวนะครับก็คือเราจะทำการนี่ฮะ
อ่า เปลี่ยน
ออกแบบสปริงตัวนี้ใหม่นะครับมันจะมีสปริงสองตัวครับพี่มีตัวนี้
เปลี่ยน
top out สปริงตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับซึ่งเราออกแบบมานะครับทำให้
อ่า
มันโหลดโช้คเนี่ยมันโหลดตัวมันเองปรับตัวนี้ให้มันยาวขึ้นนะครับพอตัวนี้ยาวขึ้นเนี่ยนะฮะ
อ่า
ตัวโช้คเนี่ยก็จะกดลงมานะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถโหลดโช้คได้โดยที่ไม่ต้องสไลด์กระบอกครับพี่
ไม่ต้องสไลด์แกนมัน
ใช่ครับไม่ต้องสไลด์แกนทำให้ระยะ stroke ระหว่างตัวตรงนี้ครับผมกับตัวเขาเรียกเป็นบ่าแผงคอครับ
อ่า
อยู่เท่าเดิมนะครับปลอดภัยไม่มีการ
อือฮึ
bump กระแทกแน่ๆ
อืม
อันนี้ดีมากข้อดีของมันนะครับแล้วก็ที่ดีอีกอย่างนึงก็คือว่า
ครับผม
สปริงนะครับผมพอเปลี่ยนไปแล้วโหลดเนี่ยปกติรถโหลดจะต้องแข็งกระด้างใช่ไหมพี่
ใช่
แต่ตัวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนไปแล้วปุ๊บนุ่มเหมือนเดิมครับ
อ่า
จากการออกแบบทั้งสปริงตัวเล็กนะครับ top สปริงแล้วก็สปริงตัวยาวของเรารวมถึงเบอร์น้ำมันต่างๆที่เราออกแบบมาเป็นอย่างดี
อ่า ครับผม
ทำให้รถเนี่ยด้านหน้านุ่มเหมือนเดิมแม้ว่าระยะจะโหลดลงมาตั้งแต่1นิ้วถึง2นิ้วครับพี่
อ่าคือเรามีชุดโหลดที่เพื่อนๆต้องการจะจัดทรงประมาณไหนก็สามารถที่จะซื้อใส่ได้
ครับ จับคู่ได้เลย
ที่สำคัญคือราคาเนี่ยต้องบอกว่าเย้ายวนใจมากนะครับราคารู้สึกว่าหน้ากล่องขายอยู่1,900มั้ง
1,790 บาท
เออ 1,790 บาทเองเหรอ
ในรุ่นของ Forza X Max ครับพี่
เหรอ 1,790 บาท
พี่จอนอยากขายเท่าไหร่ที่ร้านพี่เนี่ย1,790 บาทเนี่ย
1,500ก็ไปแล้ว
อ้าว 1,500เข้าไปแล้วครับผมจัดดีครับรออะไรนะฮะ
เออ นั่นแหละ1,500 บาท
ครับผมยังไม่จบพี่มันยังมีถูกกว่านี้อีก
เหรอ
ถ้าเป็น PCX นะครับผมหรือว่า
อ่า
NMAX อะไรพวกนี้นะฮะราคา 1,290 ครับผม
1,290 บาทโอ้โหโคตรถูก
โอ้โห ถูกจริงๆฮะ
ซึ่งตอนนี้มีของหมดเลย
มีทุกอย่างครับพี่มีทุกอย่างครับ
อันนี้คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยคือยังไม่รวมน้ำมันถูกไหม
ราคายังไม่รวมใช่ครับพี่
ต้องคือพูดง่ายคือเป็นราคาของ
ใช่ครับ
ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะไปติดตั้งตามร้านที่เป็นตัวแทนของ YSS
ใช่ครับ
แล้วก็เขาจะมีค่าบริการค่าน้ำมันอันนั้นคือคิดต่างหากไป
ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็ไม่แพงนะเพราะว่าราคาในการโหลดเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยทั่วๆไปเลยนะอาจจะคิดประมาณ800พันหนึ่งแต่คุณไม่ได้สปริงที่เมื่อกี้น้องแบงค์บอก
ก็จะมีน้ำมันให้ ครับ ครับ
เรามีการเปลี่ยนค่าสปริงทั้ง2ตัวเลย
ครับผม
แล้วก็น้ำมันก็คือเป็นน้ำมันของ YSS
ใช่ครับ
แนะนำนะครับว่าจริงๆแล้วตัวน้ำมันเนี่ย คุณควรที่จะต้องใช้ของ YSS และเป็นไปตามเบอร์ที่เขากำหนดด้วย เพราะว่าอย่างน้ำมันตัวน้ำมันโช้คเนี่ยของ
ใช่ครับ
YSS เองเนี่ยมีตั้งแต่เบอร์ 5 ยันเบอร์ 20 กว่าๆก็มี
ครับ
แต่ค่าปกติที่ใช้กันคือประมาณสัก 15 ถึง 20 ได้นะครับผมประมาณนี้
ครับอันนี้แก้ไขนิดนึงเมื่อกี้ข้อมูลตกหล่นนะพี่
ว่า
ในรุ่น Fox Sport Kit เนี่ยมันจะมีน้ำมันแถมไปด้วยครับแต่บางที
เอาเหรอ
บางรุ่นเนี่ยน้ำมันอาจจะขาดหรือว่านิดๆหน่อยๆพี่ก็เติมกันเข้าไปนะครับซื้อเพิ่มได้
อ๋อ เมื่อกี้ทีมงานหยิบมานี่
ใช่ครับ
มีน้ำมันโอเค
โอเคครับ
เฮ้ยอย่างนั้นถูกมากอันนี้ผมบอกเลยว่าเคาะแล้วขายเลย 1,590 1,790 1,290 อะไรเงี้ยเนี่ยแถมน้ำมันด้วยนุ้ย
เหลือ 1,500 ครับ
ซึ่งน้ำมันขวดหนึ่งเนี่ยก็หลายตังค์แล้วนะ
อืม
ตามนั้นแหละนะครับฉะนั้นนะครับโฆษณาชวนเชื่อเลยครับร้าน
ครับ
John Rider Shop ก็มีขายครับ
มีโปรไหมเนี่ยพี่วันนี้มีโปรไหม
มีโปรไหมยังไม่มีเอาไปว่าขายให้มันได้ก่อน
ไม่มีฮะ โอเคโอเค
แต่ว่าคือผมอยากจะบอกงี้นะ
ครับ
วันนี้ที่คุยกับแบงค์ทั้งหมดเนี่ยเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าเวลาที่คุณมาติดตั้งที่ร้านผมเนี่ยมีในเรื่องของการเขาเรียกว่า
ครับผม
training
อืม
อย่างตอนนี้เนี่ยด้านหลังผมเนี่ยเสร็จแล้ว
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดูดีๆเนี่ยไม่ใช่ทีมงานของ YSS นะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษคือวันนี้เราพาเอาช่างของเราอีก3คนมาเรียนรู้งานที่นี่
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่าเราได้คุยกับทาง YSS ว่าเวลาที่คุณจะเปิดในเรื่องของการเป็นผู้แทนจำหน่ายและอยากจะได้ในเรื่องของความเขาเรียกว่าความ professional
ครับผม
เราก็สามารถที่จะเอาเด็กๆเนี่ยมาเรียนได้
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรียนกันครบๆเลย3คน เดี๋ยวให้ดูไปไหนกันแล้วนี่ทีมช่างผมนี่
วันนี้ครับอยู่กับทีมจอห์นไรเดอร์นะฮะทีมงานจอห์นไรเดอร์
มาเนี่ย อันนี้เด็กที่ร้านผมเองคือเห็นหน้าตาละอ่อนอย่างนี้นี่คือต้องบอกว่าช่างระดับแพลตินัมของ Honda ช่างระดับตำบลของหมู่บ้านช่างระดับอำเภอของจังหวัด
อ๋อ
มาอยู่ที่นี่ที่จอห์นไรเดอร์ช็อปต้องถามน้องๆก่อนเป็นไงน้องเบสเมื่อกี้นี้
<laughs> โอ้
ครับ
รื้อมันไหม
สนุกดีครับพี่
ได้ความรู้ไหม
ได้ครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเองยังเรียนกันไม่จบนะเพราะว่ายังมีในเรื่องของการรื้อข้างในอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
ครับ
ก็ที่บอกก็คือเราอยากจะให้มั่นใจว่า ช่างเราเหล่านี้เนี่ยผ่านการ training จากทาง YSS มาแล้ว
อย่างแท้จริงครับผม
อย่างแท้จริงแน่นอน
ครับผม
โอเคก็เดี๋ยวดูกันต่อเอาไปลองได้เลยนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
ไปซึ่งนี่ก็คือเด็กๆที่ร้านวันนี้ภูมิใจมากที่นำเอาน้องๆเนี่ยมา train กับมือดีของ YSS
อืม
ซึ่งมันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีห้องที่เรียกว่าเป็นห้อง training
ครับ
อยู่ด้านใน
อ่า
ถูกไหม เดี๋ยวให้แบงค์พาไปดูนิดนึงได้ไหม
ถูกต้องครับ ได้ครับ
ได้นะโอเคไปเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูต้องบอกนิดนึงว่าอาจจะมีในเรื่องของสัญญาณขัดข้องบ้างนะครับแต่อันนี้ก็คือเคยมาประมาณนัก
อ่ะโอเคครับ
2-3 รอบแล้วแต่บางท่านเพิ่งจะเคยชมก็จะไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรมากๆอย่างตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของ
รถ
YSS Auto ที่ทำในเรื่องของรถยนต์
อืม ครับ
รถ PPV รถ ล่าสุดเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่เอง
ไทยลุ่ง
ไทยลุ่ง
เป็นรถของหน่วยสวาทครับเจ้าที่ตำรวจซึ่งตอนนี้ใช้เขาเรียกว่าใช้ Z Series ของเราครับผมทั้งทีมเลยนะฮะ
ตัว เรียกว่าเป็นรุ่น Transformer แต่ใช้โชคอัพของ
ใช่ครับ
Z Series ครบระบบ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ได้ยินพี่เขาพูดมาบอกอู้ ดีกว่าเดิมคนละคันเลย
อ่า
พอฟังอย่างนี้ปั๊บก็ถือว่าผ่านแล้วเพราะว่าพวกพี่พวกนี้เขาใช้งานจริง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้นี้ล่าสุดเห็นมี MG5 มาทำด้วย
อ่า
เฮ้ยมีด้วยเหรอ MG5
ครับคือตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของรถยนต์ของเราเนี่ยโอ้โหลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเรามีการพัฒนาสินค้าตลอดเวลานะครับเรื่องของสปริงเรื่องของโชคอัพนะครับแล้วก็ปีนี้เพื่อนๆที่ขับรถเก๋งก็รอฟังข่าวดีด้วยแต่ผมไม่บอกว่าอะไรรถเก๋งรถเก๋งรถบ้านนะฮะ
รถเก๋งนะฮะรถเก๋ง ล่าสุดก็เห็นพวกแจ๊สเห็นพวกมาสด้าแล้วเดี๋ยวลองดูกันต่อแล้วกัน
อ่า รอดูครับรอดูฮะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ
ครับ
training ครับนึงนะครับเดินเข้ามาแล้วนะครับ นี่เลยรถคนนี้คือใครทำไมหน้าตาคุ้นๆ Hello good afternoon sir แบงค์เข้ามาในฉากด้วย
ครับผม
นี่คนนี้ต้องบอกว่าเป็น teacher ผมอีกคนนึงนะครับ ที่ผมไปเจอเขาที่ประเทศอิตาลี
ครับ
Can you explain for your profile?
Okay, I'm racing department manager of YSS, and I'm taking care of Italian racing department in especially, but also the World Championship, and managing also the other R&D that we are in the world, so we can mix all our data together and have better result also in the racetrack.
โอ้ผมแปลให้สั้นๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟังยาวๆคือพี่แอนเดรียเนี่ยเป็นชาวอิตาลี
ครับ อืม
ที่ทำในเรื่องของการ develop แล้วก็ research อยู่ที่ประเทศอิตาลี
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็มีทีมแข่ง แล้วก็มีศูนย์
ใช่ครับ
service แล้วก็ล่าสุดก็คือมาจับมือกับ
ใช่ครับ
YSS
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีการแลกข้อมูลกัน
ครับ
พี่อธิบายถูกไหม
ถูกต้องครับ นั่นหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเรามีการพัฒนานะครับสินค้าเนี่ยจากหลาย ๆ มุมมองด้วยกันนะครับ นี่คือจากหนึ่งในเวทีระดับโลกนะครับ
อืม อื
ซึ่ง
ม
ประเทศอิตาลีเนี่ยแน่นอนว่าเป็นต้นทางเป็นจุดกำเนิดของสายเลือดนักแข่งหลาย ๆ คน
ถูกต้อง
ที่โตไปสู่ World Superbike นะครับ หรือว่าเป็น MotoGP หรือว่าระดับ
อ่า
Formula 1
อ่า
ครับ
และวันนี้ที่เขามาเนี่ยก็บอกว่าเห็นจะทำการ
ครับ
setting กับรถที่เป็นรถของทีมแข่งของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันคือรถอะไรครับ
มันคือตัวนี้ครับ ด้านหลังครับผมคือ CBR 1000 RRR ครับผมปี 2021 นะฮะ
ว้าว โอเค Andrew today you setting this one?
Yes, it's
โอ้
CBR 1000 super stock bike,
อ่าฮะ
where we are fitting our full racing shock and our full racing cartridges.
อ่าฮะ อืม
And this bike is running in the Thailandese championship.
อืม
And what I can say you, we have the shock that is fully adjustable with double compression,
อืม
rebound, and also length.
อือฮึ
And to be quicker to adjust preload, we have also pneumatic preload that is very professional.
โอ้
And about the front, we are using a pressurized cartridge
อืม
with separate compression and rebound on the two legs.
อ่า
And we study a lot on cartridge and also on the shock about friction and also damping
อืม
to have the better result in the racetrack for the riders.
อืม โอ้โห คือฟังเขาพูดเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่า setting คร่าวๆนะเขา setting ระบบทั้งหมดเลยเพื่อที่จะให้รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะแข่งขันแล้วไม่มีปัญหาได้
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้บอกว่าโอ้โหมี setting แม้กระทั่งในเรื่องของความสูงความเตี้ยความต่ำ
ใช่ครับ ความยาวใช่ครับผม
ซึ่งมันสำคัญมากนะ โอ้โห แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบริษัทที่อยู่ที่อิตาลีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันถูกไหมแบงค์
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ในส่วนอิตาลีเราก็มีส่วนของ RD ครับ งานพัฒนาResearch
อ่า
Development ด้วยครับผม
อ่า
อืม
สุดยอดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเดินไปดูนิดนึงได้ไหมเดินไปดูนิดนึง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่า นี่ก็คือตัวของYSS ตัว Racing เนาะ
ใช่ครับ
นะ
Yes.
Now you setting finish?
Yes, it's finished. We have set it the spring preload, also the length of the shock absorber that you set with the sag on the bike. I mean, how it is moving the weight on the bike, and the front about height, also compression damping, and spring preload and preload new, sorry, spring Newton.
อ่าคือ change all?
Yes. Not change all, but some small modification.
But setting.
Yes,
Okay, understand.
modification because shock absorber, but also suspension in general are not made only in the box, but when you unbox and use with one rider, it could be different from one rider. So you have the needing to set up sometimes for one rider or the another.
โอเค understand sir. ก็คือเขาบอกว่าไอ้ตัวที่เป็นโช้ค racing ตัวเนี้ยจริง ๆ แล้วมันดีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอามาให้กับนักแข่งขี่เนี่ย ก็ต้อง setting ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปหาตัวของ racer หรือว่านักแข่งเองนะครับ ซึ่งรถคันนี้ไม่ใช่ของใครที่ไหนครับ รถคันนี้ก็คือรถของน้องออฟลายพรางนะครับ ก็ทำการ setting เพื่อที่จะไปแข่งรู้สึกจะเป็นงาน OR มั้งใช่ไหม ORBRIC นะครับผม โอเคก็ตามนั้นนะครับ For today, thank you very much, Andrew. Have a nice day and see you again next time
See you next time.
in Milan with Italy.
In Milan, yes.
Thank you. Bye bye.
Next time. Okay. Bye bye.
Thank you, sir. Bye bye. นี่คืออาจารย์ผมอีกคนนึงนะ ซึ่งเดินทางมาจากที่ประเทศอิตาลีครับมิสเตอร์แอนดริวครับผม มา เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า Forza 350 ของตากล้องผมนี่สบายใจแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นรถของลูกค้าแทนแล้วเนอะ
เมื่อกี้ยิ้มแก้มปริไปเลยพี่รับรถไปนะฮะ
ใช่ไหมคือพอใจแล้วเนอะ
นะฮะ ครับยืนโม้กับ RD ฝั่งนู้นนะฮะ
<laughs> ต้องบอกว่าจริงๆ เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูดีๆ เนี่ย
อืม
ณ ขณะนี้เนี่ยเราอยู่ที่ศูนย์บริการของทาง YSS นอกจากที่จะเป็นเรื่องของสกูตเตอร์ไซส์ 300 แล้ว คือ 150 อย่างเงี้ย อย่าง PCX เนี่ยรถส่งรถวิ่งงานเนี่ยเขาก็รับนะหรืออย่างเช่นตัวของRoyal
อ่า ครับผม ใช่ครับ
Enfield Himalayan ซึ่งเป็นรถแปลกก็รับเหมือนกัน
ครับ อืม อ่า
เพียงแต่ว่าอย่างนิดนึงแล้วกัน มันจะมีอันนี้พูดตรงๆจากใจแล้วกัน
ครับ
คือถ้าเกิดว่าคุณมาทำที่นี่
อืม
คุณก็ต้องเข้าใจในเรื่องของราคาของที่นี่ด้วย
อ่า
เพราะว่าราคาของที่นี่ก็คือเป็นราคาตามจริง
ครับคืองี้ราคาของเราเนี่ยสาเหตุที่เราต้องขายราคาเต็มเท่านั้นเนี่ยหนึ่งคือเรามีตัวแทนจำหน่ายครับผมอยู่ทั่วประเทศนะฮะ
แต่ ใช่
เราเนี่ยจะต้องเป็นราคาพื้นฐานเราไม่ควรที่จะไปแข่งกับราคา dealer
ถูกต้อง
นะทั่วไปแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้จากที่นี่ก็คือเรื่องของการบริการที่เป็นมาตรฐานอย่างที่พี่จอยก็เห็นอยู่ว่ามีมาตรฐานหลายๆหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยรู้สึก
ครับผม มั่นใจ
happy แน่นอนมั่นใจแน่นอนหลังจากที่รับบริการที่นี่ไปครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็ฝากเอาไว้แล้วกันก็คือที่นี่นะครับยังคงสามารถที่จะมา service ได้ จะมาซื้อของก็ได้แต่แนะนำนะครับ
อืม
คุณต้องทำการจองคิวโทรศัพท์มาหาทาง
อ่า
CS เพราะว่าจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่เพจอยู่แล้ว
แน่นอนครับ
เพราะไม่อย่างนั้นคุณมาดีๆดุยๆเข้ามาปั๊บโอ้โหลูกค้านั่งรอเต็มเลยสุดท้ายไปได้ทำอีกทีหนึ่ง4
อ่า
โมงเย็นคุณอาจจะไม่
อ่า
happy ก็ได้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณนัดเอาไว้ก่อน เช่นเฮ้ยพรุ่งนี้ผมจะมานะ
อ่า
ขอคิว9โมงเขาบอกเช็ค9โมงมีคิว ก็มาได้ปกติเพราะเราไม่มีการแทรกคิวอยู่แล้ว
ครับ หรือจะให้ดีที่สุดครับผมหาร้านใกล้บ้านครับใครอยู่แถวซาฟารีเวิลด์ครับ
จอไรเดอร์ช็อปครับ
อันนี้ครับผม
<laughs> ขายเลย
โอเคครับโอเค
ก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับแบงค์มาก ๆ ที่วันนี้
<laughs> ครับ
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ FORZA 350 แล้วก็ขอบคุณสำหรับมิสเตอร์แอนดิวด้วยที่สละเวลาทำงานของแกมาคุยกับพวกเรานะครับ
ครับยินดีครับ ครับผม
เอาล่ะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกันติดตามข่าวสารที่เพจที่ชื่อว่า YSS Thailand ได้ กดเอาไว้ Subscribe เอาไว้
ครับพี่จอนผมขอฝากอีกเรื่องนะพี่เกือบลืม
ได้ ได้
เรามีกิจกรรมที่เสาร์อาทิตย์นี้ครับผมที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมิผมที่ร่มเกล้านะครับ
อ๋อ
ใครที่อยากลองครับผมรถ Forza X Max ครับผมตัว
อ่า
G-Top นะฮะ
อ่า
ครับผมสามารถไปลองขับขี่ได้ที่งานนี้นะฮะ
อ๋อเหรอ
ลองแล้วถูกใจก็สั่งซื้อได้เลยใครอยู่แถวซาฟารีเวิลด์ก็สั่งร้านพี่จอนได้นะครับหรือถ้าเกิดอยู่แถวนั้นนะครับสั่งผ่าน
อ่า อ่า
dealer ร้านเคสปีดก็ได้ครับ
อืม
งานนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับก็ยังไงก็อยากให้เข้าไปใช้บริการกันนะครับแล้วก็นอกจาก YSS เนี่ยยังมีรถรุ่นอื่นนะครับผมอีกมากมายนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองขับขี่กันนะครับไปลองขับขี่ครับผมแล้วถ้าเกิดถูกใจโช้คอัพ YSS ก็ตัดสินใจซื้อกันในงานได้เลยนะ
ซื้อ ได้เลยตามนั้นนะครับโอเคตามนั้นแหละเสาร์อาทิตย์นี้ก็เจอกันแล้วกันวันนี้ผมกับแบงค์ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
ได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยว